จำเพจแล้วบ่ได้เอาแนวใด
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็
ทานคนนั้นนะ
ผู้ใด
บ่ซื้อหยังเฮียตั้มหำใหญ่เฮียตั้มหำใหญ่
เฮียตา
เฮียตั้มหำใหญ่
ตอนนี้เฮาอยู่ฝั่งลาวแม่นบ่มันบ่ครับเนี่ย
แม่นลูกจะอยู่ฝั่งลาว
อันนี้คือเห็ดบ้านผมเลย
เฮ็ดพอเฮ็ดพอ
บ่แม่น
เฮ็ดหยัง
อัน
อะไรแต่แปด
เออเฮ็ดพอ
เอาแปดที่สั่ง
บ้านเฮาไอ้โลละ300-400ได้ไอ้
600แล้วเดี๋ยวนี้
600ได้ไอ้
พอ600แล้ว
ไอ้เฮ็ดพออยู่นี่โลละ100
อันนี้จีปบครับ
เอาซอยมาผมยืมใส่เนี่ย
เป็นจีเยี่ยมใส่ใส่อ่ะ
เอามาใส่เนี่ยบาท
โทษนะครับ
มาเอาเว้ย
เอาอันนี้หนังงัวไปรับมาจากไทยมันบ่ครับเนี่ย
เพชร
อันนี้บอกหอยบอกครับ
ไปหูมันไป
ซอยแม่ที่
ไปหูไปเนี่ย
ผมมาท่านได้กลับแม่บัตรกลับผมยังสิซื้อได้บ่
เอากูนี่ก่อน
แม่นผมเพิ่งสิข้ามไป อันนี้กำลังสิข้ามฝั่งลาวครับ อีก2 มื้อผมสิกลับมา
มึงเอามาถ่าย
อันนี้จีโปมน้องจีโปม
มึงก่อนไม่ตูด
นี่จีโปมจีโปม
สิเอาซอยมาใส่ให้แน่
โลละ10 ขีดคือฝั่งไทยบ่ครับ ขายโลละ10 ขีดคือฝั่งไทยบ่
เฮ็ดเป็นถุง
ถุงจักบาทครับเนี่ย
จะเป็นรอยนี่บัดนี้
ถุงละ60 บาทถ้าเป็นเงิน
โยน
ถ้าเป็นเงินลาวเงินลาวจักบาท
เงินเหล่าเหรอ
ครับ
ถุงเลย
อันแม่สิข้ามไปไทยบ่ครับน่ะ โดยเป็นคนใส่ครับ
เบิ่งพาสปอร์ตที่ละ
ไปเที่ยวลาวเนาะ
จริงรอกว่าแน่
เป็นตาหยาดนะตูเทียนตาได้เท่าไหร่
ครับ
เอาซอยมาให้ใส่แล้วกูบ่ทนดอกแนวนี่
ใส่ใส่ใส่ซอยใส่จ้า
เอาใส่ซะ
ไอ้เฮ็ดพอบ้านเฮาอะโลละ300-400อยู่นี่เขาขายโลละจักบาทถามเบิ่ง
โลละสุดจักบาท
600ดิ
เออ
มันเป็นเงินกีบ
โอ้ยอีสิไทย
70,000
ฮะ
70,000เงินกีบ
โลละ70,000
โลละ70,000
โอ้ยบ้านเฮาโลละ300-400อยู่นี่70,000ว่ะ
70,000 ขอเพิ่นขอหนึ่งใน 100 บาทเท่ากับ
โอ้70,000 100 บาทโอ้ยไอ้
โอ้ยถือกว่าฝั่งไทยนะ
เออ
โอ้เอาเดี๋ยวผมกลับมา
แม่เด้อ
ผมนอน2 คืนครับผม
ใส่แม่ตอนนั้นใส่ซอยวันนี้อ้าวก็บอกเอาซอยอ้าว
สบายดี
จะบ่เบิ่งบ่
โอ้คนขายหลายอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาผมบัตรผมกลับมาผมสิมาอุดหนุนเด้อ
มือไร
เวลาเดี๋ยวผมเพิ่งขามมาผมใส่ไปมันใส่กระเป๋าไปมันสิบ่เน่าบ่
วันที่เท่าไหร่จะมา
อีกผมนอน2 คืนมื้อนี้วันที่เท่าใดครับมื้อนี้วันที่10
ประมาณ16ครับ16
16 16
ผมเมื่อ
สิไปงานแห่เที่ยงอุบล
เดี๋ยวมา
คือบ่มานะ
บ่
สาวใดสาวใด
ไปเนาะ
อัน
ซื้ออีหยังเนาะข่อยกระเดื่องเบิ่ง
เจ้าสิมาว่าผมมีเมียงใดผมขามมาฟังเล่าผมโสด เมียบ่มากก็คือโสด
โอ้
เออ
น้องลากน้องเลิกคันเด้เออน้องลากกำลังคือ
นั่น หูหอซื้อเมียกูบาด
น้องรักน้องรัก
หลักใดบ่แม่นเด้
แม่นนี่บ่
เมียข่อยซื้อน้องแนน
เออ
เออ เจ้าไปจำไผผิดอีกบ่แม่นน้องรักได้น้องแนน
น้องแน่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วบ่
แน่เจ้าก็ได้เนาะ ลักบ่ได้มาครับ ไอ้ลักพ่อเพิ่นป่วย เพิ่นเฝ้าพ่อเพิ่น พอดี
ไปเที่ยวบ่เนี่ย
แม่นครับ ข้ามมาเที่ยว
อ้าว ไลฟ์สดครับ
บัดมาซื้อเห็ดเผาะซอยแม่แน่เด้อ
ครับผม
จื่อแม่แน่เด้อ
บัดมาผมก็
เหมาเบิดหลาย
คือบัดมาผมสิซื้อเห็ดเผาะซอย แต่ว่าบัดผมเมียส่งค่ารถผมไม่เด้อ ผมเที่ยวเบิด เอา เฮาแลกกันได้แม่ เฮาแลกกัน เฮาแลกกัน
ไปหาเองบ่นี่แม่ เห็ดเผาะนี่
หามาซื้อเพิ่นแน่ลูก ซื้อน้ำมา
จักแล้ว จักสิล่ะ งามงาม สาวลาว บ่งามคือสาวไทย
งามคือกัน อันนี้เห็ดหยังครับ
เห็ดปวกตัวนี้
โอ้ อันนี้เห็ดปวก งามงาม อีหยังอันนี้
เป็นตะกินแท้
ซื้อไปติล่ะ ซื้อเพิ่นบ่ล่ะ
รอตัวอยู่ในนั้นน่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมบัดมาทวงผมได้ เดี๋ยวผมสิอุดหนุนซอย
เอิ้นเจ้าโลดได้ บ่ให้เจ้าไกลดอก
ครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันครับ
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ
ทีมเดียวกันแม่นบ่นี่
ครับ อันนี้เพิ่นมาแต่ไสบ่ ผมได้เหี่ยข้างถนนฮะ ผัวเพิ่นโยนถิ่ม ผมก็เลยเก็บมา
ใส่
นั่นไอ้แฟนเพิ่นอยู่ไสล่ะ แฟนเพิ่นไอ้สาธิต ผัวเพิ่นไอ้สาธิต
ฮอดด่านล่ะ
ไปแล้วครับ
ไอ้สาธิตเด้